วันนี้เราจะมาทำการ ทำเล็บลายอาร์ตงานอาร์ตนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นงานง่ายๆแต่สวย และดูแพงนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ ทาสีขาวรองพื้นนะคะ อ่า พอได้สีขาวแล้วก็เตรียมทองเปลวนะคะ ป้าเอาเบสเจลจุดไปตามที่เราจะแปะทองเปลวแค่เล็กน้อยนะคะ ให้ทองมันเกาะนะคะ เบสเจลทาไปตามจุดสองจุดที่ป้าจุด ทิ้งไว้นะคะ ป้าก็เอาทองเปลวมาแต้มนะคะ ก็จะทำให้อยู่เนาะ ใส่ทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเพ้นท์ด้วยสีทองนะคะ เพ้นท์ไป งานอาร์ตนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบ ทำไปเถอะค่ะ ไม่ต้องแบบไปเกรงว่ามันจะสวย มันจะเป็นดอกไม้ที่แบบกลีบต้องชัดอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรนะคะ งานอาร์ตคือเราจะเอาแค่รูปลักษณ์ คำว่าดอกไม้ก็คือ ดอกไม้ก็แค่สัญลักษณ์ก็คือกลีบดอกอะไรพวกนี้เนาะ แต่เราไม่ต้องการความเนียบนะคะ แต่ให้มันเป็นงานศิลปะ ป้ายป้ายแต้มแต้ม อ่า เราอบเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สีเพ้นท์สีขาวนะคะ มาลูดทับนะคะ มาลูดทับงานเมื่อกี้นี้นะคะ สีทองเมื่อกี้นะคะ แต้มไปค่ะ แต้มก็จุ่มมาให้มัน ชุ่มๆภูกันนิดนึง เวลาเราลากไปปุ๊บมันก็จะมีความ นูน ของกลีบนิดหน่อยนะคะ ให้ภูกันชุ่มไปด้วยสีสักน้อยหนึ่งนะคะ มันจะได้มีเนื้อสีแบบ นูนขึ้นมา มันก็จะทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ สีขาวมันค่อนข้างจะโฟกัสยากเนาะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ก็ป้าก็จะเติมด้วยสติกเกอร์ง่ายๆนะคะ วันนี้ไม่ได้เพ้นเขียนอะไรทั้งนั้นนะคะ ป้าก็จะใช้แผ่นสำลีแผ่นแข็งเนี่ยนะคะ มาชุบแอลกอฮอล์แล้วก็มาแปะ ทับให้กาวเขาอ่อนตัวลงแล้วเราจะได้ แกะออกมาง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะฉีกขาดนะคะ มันจะแกะยากเนาะ หรือเอาไปแช่น้ำก็ได้นะคะ แต่เราก็ ใช้วิธีป้าก็ได้ค่ะ สติกเกอร์ แปะให้เขากาวมันอ่อน ตัวลงนะคะ อ่า แปะลงไปให้เหมือนเป็นก้านนะคะ แต่เป็นคำว่า love นะ ก็จะมีความตัดเส้นกันระหว่างขาวกับดำนะคะ อ่า ทีนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะมาเติม กันอีกนะคะ เติมทอง ป้าทาเบสเจลไปบางๆนะคะ ทาบางๆ เพราะเราจะแต้ม ทองเปลวอีกเล็กน้อยนะคะ กระจายกระจายเล็กๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ให้มันรวม กันอยู่ในพื้นที่เล็กๆนะคะ เราไม่เอามากระเลงทั่วหน้าเล็บนะคะ มันจะได้ดูแบบสวยงามอยู่เป็นที่เป็นทางนะคะ ก็ น้อยแต่มากค่ะ ตามสไตล์เนาะ น้อยๆ แต่แบบมันดูดีอ่ะ อ่า ก็ป้าก็โอ้โหหายไปสามวันไม่ได้ทำคลิปคิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ เป็นไข้ไม่สบายเนาะป้าก็แบบ เอ่อไข้สมัยนี้มันไม่ได้เป็นแบบหนักหน่วงนะมันเป็นแบบอึนๆหัวสมองไม่โล่งป้าไม่สามารถจะอัดคลิปได้ค่ะมันรู้สึกเหนื่อยไม่อยากได้อะไรเราก็สงสัยตัวเองว่าสามวันทำไมมันเป็นอาการอย่างนี้ไม่อยากได้อะไรไม่อยากทำอะไร คือเราไม่รู้ตัวเองว่าเราป่วยอะ เพราะมันเป็นไข้แบบอึนๆอ่าทีนี้เข้าอบ ทาเบสเข้าอบเรียบร้อยเสร็จ ง่ายมากแต่ดูแบบโอ้โหงานแบบลึกล้ำ จริงๆง่ายมากเลยค่ะก็วันนี้ก็มาฝากกันไว้เนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจส่งคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ป้านะคะป้าก็จะ สรรหาวิดีโอคลิปวิดีโอมาฝึกมือมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันวันนี้ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ